เกมนี้เรามาฝืนใจเล่นแทง EP 1เดี๋ยวเหตุผลเรามาว่ากันท้ายคลิปนะว่าทำไมต้องฝืนใจ แต่ในเกมนี้เราได้เลือกโตโร่มาเล่น ที่จริงแล้วส่วนตัวพี่อยากเล่นฮีโร่ตัวที่มันสวยๆมากกว่า แต่ว่าถ้าเจอ 2 ตัวเนี้ยเราหยิบโตโร่มายังไงก็ได้เปรียบ เพราะว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันมีการ CC แล้วด้วยสกิลของมันเองเนี่ยก็ยังทำให้ carry กับ mage ฝั่งตรงข้ามยืนได้ยากอ่ะอันนี้แอบให้ดู draft เต็มๆของฝั่งตรงข้ามด้วยก่อนเข้าเกม ต้นเกมฝั่งตรงข้าม mage roam carry เป็นตัว CC หมดเลยนะคะ เราจะอัพสกิล2มาก่อน นอกจากมันจะกัน CC แล้วมันยังมีเกราะขึ้นมาให้ด้วยยืนเบ่งกล้ามในแบบไม่เกรงใจใครสำหรับในเกมนี้เราแอบเดินมาเติมทาร่าก่อน เพราะตอนแรกเห็นเขาบวกกันเพลินนะคะ ถ้าสมมติบีแจงเขาพลาดเนี่ยเราอาจจะได้ first blood พี่แจนทน2รุม1ไม่ไหวแล้วก็เรียบร้อยเสียไป1 flicker ตอนที่กิลเดอร์มาเติมเนี่ยเราได้อัพสกิล1พอดี ตอนจะใช้ combo ก็ให้สกิล1ให้โดนก่อนจากนั้นค่อยสกิล2เราจะสกิล1ได้อีกครั้ง อ้าวทำไมทาร่าเรียบร้อยไปก่อนล่ะ ทุกคนเห็นแถบสีแดงตรงใต้ HP ของโตโร่ไหมตรงนั้นคือแถบ Fighting Spirit นะคะ พอเราออกจากการต่อสู้มันจะค่อยๆ ลดลงเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จังหวะที่มันลดลงเนี่ยมันจะฟื้นฟู HP ให้เราด้วย สะสมได้ทั้งจากการกดสกิลและกดโจมตีธรรมดา ในตรงนี้เราขี่เซิร์ฟมาชนได้ 2 ตัว โตโร่นี่มันเป็นตัวเรียก flicker ชั้นดีเลย ใน fight นี้เราอยู่ด้านบนนานมาก คือแค่เดินไปเดินมาคนก็กลัวกันหมดแล้วอะที่จริงวีแจนน่าจะตุยเร็วกว่านี้นะ แต่ว่ามันกล้าติดหินเขาเลยต้องเดินอ้อมน่าจะไม่มี flicker ค่ะเมื่อกี้วีแจนก็เรียบร้อย ทีมเราไม่รอช้ามุ่งหน้าไปที่มังกรเลย ด้วยความที่เรามั่นใจเกินไปบวกกับป่ากดโจมตี นี่ก็เลยเปิดไฟเข้าไปเลยแล้วก็เรียบร้อยตุยกลางอากาศคนกดโจมตียังตี buff แดงอยู่เลย เขาถึงบอกว่าเวลาเล่น roam tank เนี่ยจะต้องใจเย็นๆค่ะ แล้วก็รอเพื่อนก่อนที่จะเปิดไฟแต่บางจังหวะมันก็เป็นจังหวะหน้ามืดเกิน carry ตัวบางๆมันอยู่ใกล้แค่เนี้ยเป็นใครสนใจไหว ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเสีย flicker ไปพร้อมๆแวนกะว่าจะกลับบ้านไปรีค่ะ แต่เห็นอยู่ตรงนี้ 3 ตัว แล้วป่าเราก็อยู่ด้วยเราก็เลย cancel warp แล้วก็เข้าไปเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว ยังดีที่ไมกาเขาเดินมาปิด damage ให้นะคะ เก็บกิลเดอร์ไปได้ แอบสงสารป่าอยู่นะ buff แดงก็ต้องตีไฟก็ต้องเติม แล้วก็เรียบร้อยเขาเก็บทูเลนมาให้คือตอนนี้ทีมเรายังไม่ได้ object เลย เราก็เลยค่อนข้างที่จะไปวอลแวร์กับป่าเยอะหน่อยกิลเดอร์เองเขาอยู่ด้านบนด้วยแล้วเก็บฝั่งข้ามไม่ได้ 2 ตัวเราก็เลยเปิด dark เลยพี่ไมก้ามาช่วยตีด้วยแต่ว่าตอนนั้นเฮเตะเขาก็กำลังตีมังกรอยู่พอดีเราก็เรียบร้อยค่ะพอได้มังกรเราก็เลิกตี dark มันติด debuff เนาะตีช้าแล้วป่าก็ตุยไปแล้วเอ็นดูบ้าโดนวีร่าพอได้ object เราก็จะห่างกับป่าสักพักช่วงหลัง4นาทีเนี่ยเราจะมาช่วย carry โซนป้อมประกอบกับตรงเนี้ยแวนเขาอยู่ตัวเดียวด้วย creep มาเขายืนยากมากเราก็เรียบร้อยด้านล่างเนี่ยได้ทั้งคนทั้งป้อมพอช่วงกลางเกมทุกคนก็จะปล่อยของกันสุดฤทธิ์ใครมี skill ก็กดไปคนละทีเลนโตโลก็เข้าไปโชว์ความน่าเกรงขามถึงในป้อม ในที่สุดก็มีคนมาเติมคือป่าของเรานะคะ เกี่ยวใครได้ไม่รู้แหละแต่เรากด ulti เลยตายเพิ่งรู้ว่ากิลเดอร์ตอน ulti เป็น Iron Body ถ้างั้นจริงๆเกมเนี้ยของ roam ควรเป็นล้างมากกว่า แต่แล้วไงเขาก็เรียบร้อยอยู่ดี ด้วยความที่เราสุ่มทีมมาด้วยเนาะจะทำอะไรเราก็รอเพื่อน เช่นการรอเพื่อนยกมาแบบนี้ค่ะ เราก็เรียบร้อยแบบ easy ที่จริงการเล่น roam tank มันไม่ยากเลยแค่ต้องเป็นคนจังหวะไม่นรกนิดหน่อย ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ มีคนอยู่กับเราคือ mage ป่านี่เจอหน้าแวนนี่ก็เข้าแวนก่อนแหละ แต่พอเห็นเอนโซเกี่ยววีล่าได้กับบิแจน ulti ออกมาก็เลยถอยออกมาก่อนคือเรารับป้อมอยู่นะคะ ถ้าเราเห็นว่า target คนละเป้าหมายคือต้องถอยเลย ไม่งั้นจะเป็นการยืนค้ำฟรีแล้วหาว่าเพื่อนไม่ตามอีกแต่แวนนี่ทาร่าเขาไปเก็บให้แล้ว จังหวะนรกอีกแล้วแล้วพี่แจนก็เรียบร้อย หลังจากส่งเอนโซกลับสู่ป่าเรียบร้อยเราก็จะมาเดินดูใจแฮเตะที่ดาร์คสเลเยอร์ที่เขาอาศัยช่วงชุลมุนไปเอามาให้เพราะฝั่งตรงข้ามเหมือนอยากจะดันกลางจบเลย มารวมกลาง4ตัวโดยไม่ได้นัดหมายนี่ ulti ไล่ตรงนี้ยกได้4ใครเห็นก็ว่าไม่รอดแต่ว่าเป็นบารมีจากไกอาทำให้โตโร่เด้ง HP ขึ้นมา1,400หวุดหวิดผู้โชคดีตัวตุยตัวแทนก็คือป่าของเรา จังหวะที่แถบใต้ HP เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเราก็จะเด้ง HP ขึ้นมาอีกนิดหน่อย ตอนนี้เราก็มีตัว damage ตัวอื่นมาเติมด้วยทำให้เราเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้4ตัวแล้วก็ดันบ้านมาถึงป้อมด้านในเลยโตโร่ดันบ้าน HP เต็มปฏิหารทาร่าไปเดินไล่ทุเลนให้เพื่อให้ทีมเราได้ตีป้อมสะดวกวิล่าพิมพ์สวนมาว่าแจ้งไอเคทีส่วนไอเคคือใคร เราโดนมีแจนชนหน้าบ้านนะคะ คิดว่าไม่มีอะไรเสียแล้วน่าจะเป็น fight สุดท้ายก็เลย ulti แล้วก็เรียบร้อยไม่รอดแล้วสุดท้ายเกมนี้ก็เรียบร้อยค่ะชนะมาได้จะบอกว่าที่ต้องฝืนใจกลับมาเล่นแท้งเนี่ยเพราะว่าอยากเริ่มทำคลิปเล่นแท้งใหม่ซีซั่นที่แล้วไปเล่นแต่ตัวน่ารักเล่นแล้วหัวใจมันถูกเติมเต็มเหมือนเสพติดอะแต่แล้วพอกลับมาเล่นแท้งมันเหมือนคนเล่นไม่เป็นอีกเลยเว้ยข้อควรระวังของการเล่น support คือมันจะน่ารักจนออกจากวังวนนั้นไม่ได้ก็เดี๋ยวมาฝืนใจเล่นแทงกันนะคะนี่เป็น EP แรกต่อไปพี่จะเล่นตัวอะไรมารอดูกัน